ไม่ได้อยากเป็นคนดีในสายตาใคร แค่อยากเป็นคนที่ใช่ในสายตาเธอ แต่จะพิเศษกว่าไหม ถ้าคนที่ใช่ คนที่เราห่วงใยอยู่ไหนเรารู้ เราตามได้เพื่อความปลอดภัยของเขา และความสบายใจของเราด้วยแอปบนมือถือ สวัสดีค่ะ พบกันใน Digital Thailand from Home ไม่ว่าจะเดือนกุมภาพันธ์หรือว่าเดือนไหน ๆ เราก็แสดงความรักความห่วงใยกันได้ตลอดเวลา เพราะรักและห่วงใย เราจึงได้รวบรวมแอปและเทคโนโลยีที่จะช่วยให้เราสามารถควบคุม ไม่ใช่ค่ะ ช่วยดูแลติดตามด้วยความห่วงใยได้ ไม่ว่าจะเป็นคนรัก เป็นเพื่อน เป็นแฟน หรือคนในครอบครัว หรือแม้แต่เช็ค Timeline ของตัวเอง มีอะไรบ้าง ไปดูกันค่ะ แอปแรก life360 เป็นแอปแสดงตำแหน่งคนที่เราคิดถึงได้อย่างแม่นยำแบบเรียลไทม์โดยใช้ข้อมูลการระบุตำแหน่งด้วย GPS ค่ะ มีการแจ้งเตือนอัตโนมัติเมื่อคนที่เราคิดถึงมาถึง ออกจากบ้าน ออกจากที่ทำงานหรือโรงเรียน แจ้งเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ของเขาได้ด้วย และยังสามารถบอกประวัติการเดินทางได้ด้วยนะคะ สามารถส่งข้อความหากันได้ และยังสามารถติดตามหามือถือหายได้ที่ life360.com ใช้ได้ทั้ง iOS และ Android ค่ะ iSharing ก็เป็นแอปแสดงตำแหน่งของแฟนของเพื่อนของคนในครอบครัวโดยใช้ GPS เพียงแค่ติดตั้งแอปนี้ไว้ในโทรศัพท์ของทั้งเราและของเขา แค่นี้ก็สามารถเช็คตำแหน่งกันได้แบบเรียลไทม์โดยสามารถแสดงตำแหน่งหรือว่านำทางไปเลยก็ได้ค่ะ แถมยังตั้งค่าการแจ้งเตือนได้ด้วยนะคะว่าคนในครอบครัวหรือว่าแฟนมาถึงบ้านแล้วนะ แจ้งเตือนว่าออกนอกเส้นทางก็ยังทำได้เลย หรือเด็กๆ ถ้าหากเกิดอุบัติเหตุ ก็สามารถกดปุ่มฉุกเฉินแล้วเขย่าเขย่ามือถือ ระบบก็จะส่งสัญญาณแจ้งเตือนบอกคุณพ่อคุณแม่ได้ค่ะ ใช้ได้ทั้ง iOS และ Android นะคะ และก็ยังมีฟีเจอร์ใหม่ สัญลักษณ์คนใส่หน้ากากอนามัย พอกดเปิดก็จะเห็นธงชาติแต่ละประเทศพร้อมกับตัวเลขสีแดงๆ ซึ่งนี่ก็คือข้อมูลตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิด -19 ที่อัปเดตกันแบบรายวันเลยค่ะ ส่วนแอปนี้ติดตามโทรศัพท์ Family GPS Tracker ก็เป็นอีกหนึ่งแอปที่ติดตามตำแหน่งแบบเรียลไทม์อยากจะรู้ว่าตอนนี้คุณแฟนคุณพ่อคุณแม่คนในครอบครัวหรือคนที่เรารักถึงบ้านหรือยัง หรือตอนนี้อยู่บริเวณไหนก็เช็คดูได้เลยนะคะ ที่เด็ดกว่านั้น ถ้าอยากดูตำแหน่งย้อนหลังก็สามารถย้อนดูได้ 3 วันค่ะ แต่สำหรับรุ่นพรีเมียมนั้น สามารถดูย้อนหลังได้ถึง 30 วันเลยค่ะ game over ทันที จริงๆ แล้วทั้ง 3 แอป ทั้ง life360 iSharing ติดตามโทรศัพท์ Family GPS Tracker นี้ใช้ฟรีได้ก็จริงนะคะ แต่ถ้าเราอยากจะได้ฟีเจอร์เจ๋งๆ เพิ่มเติมอันนี้ก็ต้องจ่ายตังค์เพิ่มกันนิดนึงค่ะ เวลามือถือหาย ถ้าเราใช้ iPhone ก็จะนึกถึง Find My iPhone ถ้าใช้ Android ก็นึกถึง Find My Device แต่ทั้ง Find My iPhone และ Find My Device ก็ไม่ได้เอาไว้แค่ตามมือถือหายนะคะ แฟนหาย เพื่อนหาย คนในครอบครัวหาย ก็ตามได้เหมือนกัน แต่ทั้งนี้การจะเช็คว่าแฟนหรือคนที่เรารักอยู่ที่ไหน ทั้ง Find My iPhone และ Find My Device เราก็ต้องรู้ ID ที่เขาใช้ในการล็อกอินบนเครื่องของเขา พร้อมกับรหัสผ่านของเขาด้วยนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ความสามารถส่วนตัวในการที่จะได้มาซึ่งรหัสผ่านละค่ะ โดย Find My iPhone นี้ก็เป็นฟีเจอร์ค้นหาอุปกรณ์ของ Apple ตามหาได้ทั้ง iPhone iPad Apple Watch และแม้แต่เครื่อง Mac ก็หาได้ โดยทุกอุปกรณ์ต้องใช้ Account เดียวกันจึงจะหากันเจอนะคะ ก็ถ้าครอบครัวเดียวกัน คุณพ่อคุณแม่คุณลูกใช้ Account เดียวกัน ก็ตามหาเช็คได้ค่ะว่าอยู่ที่ไหน โดยเราสามารถใช้มือถืออีกเครื่องตามหาได้ผ่านทางแอป Find My iPhone หรือจะใช้คอมพิวเตอร์แล้วก็เข้าไปที่เว็บ icloud.com/find จากนั้นให้เราล็อกอินด้วย Apple ID และ Password ที่คุณแฟนหรือคนที่เราต้องการตามหา เขาใช้ในการล็อกอินบนเครื่องของเขานะคะ กดลูกศรถัดไประบบก็จะโชว์ชื่ออุปกรณ์ทั้งหลายที่ได้มีการล็อกอินเอาไว้ด้วย ID นั้นๆ อยากเช็คอุปกรณ์ไหนก็เลือกได้เลยค่ะ บอกตำแหน่งเรียบร้อย พร้อมบอกปริมาณแบตเตอรี่ที่มีอยู่ในอุปกรณ์เครื่องนั้นด้วย ฝั่ง Android ก็เช่นกันนะคะ เขามี Find My Device ที่ค้นหาอุปกรณ์ Android อย่างเช่นมือถือ แท็บเล็ต สมาร์ทวอช ตอนที่เราจะตามหาก็แค่เข้าไปเช็คในแอป Find My Device หรือไปที่เว็บไซต์ myaccount.google.com/findyourphone แล้วก็เช่นกันค่ะ ล็อกอินด้วย Google Account ที่คนที่เราต้องการตามหาเขาล็อกอินเอาไว้ในเครื่องของเขา พร้อมกับ password ที่ถูกต้อง แล้วระบบก็จะโชว์มาเลยค่ะว่า Google Account ที่เราใส่ไปนั้น มีการใช้ในอุปกรณ์อะไรบ้าง เลือกให้ถูกนะคะ แล้วก็กดที่ลูกศรตรงเครื่องนั้นๆไปเลย ระบบก็จะทำการค้นหามือถือของคุณแฟนหรือคนที่เราต้องการตามหาว่าอยู่แถวไหน
No.
บอกด้วยค่ะว่าตอนนี้มือถือเชื่อม Wi-Fi ชื่ออะไร บอกอีกว่าแบตมือถือตอนนี้เหลือกี่เปอร์เซ็นต์ แต่ระวังให้ดี คุณแฟนอาจจะรู้ตัวได้นะคะว่าเรากำลังส่องเขาอยู่ เพราะ Google จะ pop up เด้งข้อความและเสียงเตือนมือถือไปยังเครื่องที่มันกำลังตามหาอยู่ พร้อมข้อความที่ว่า พบตำแหน่งอุปกรณ์แล้ว นอกจากนี้ก็ยังมีแอปที่หลายคนก็ติดมือถือกันอยู่แล้วอย่าง Google Maps ที่สามารถเช็ค Timeline ได้ละเอียดมาก จัดเป็นไม้เด็ด เพราะสามารถติดตาม Timeline ของคนที่เรารัก เช็คประวัติการเดินทางย้อนหลังได้ด้วย ซึ่งจะติดตามได้ก็ต่อเมื่อเปิดสัญญาณอินเทอร์เน็ตและเปิด GPS เพื่อจะได้คอยเก็บประวัติตำแหน่งที่เราเดินทางไปได้นะคะ มาค่ะ เรามาเริ่มเช็ค Timeline ของเรากันเลย ขั้นแรกเข้ามาในแอป Google Maps แล้วก็กดที่ภาพโปรไฟล์ของเราค่ะ นี่ไงคะ ฟีเจอร์ Timeline ของคุณ กดไปปุ๊บ ก็จะโชว์ Timeline วันนี้ขึ้นมาเลย ถ้าเราอยากรู้ว่าวันอื่นๆ เราเดินทางไปที่ไหนบ้าง ก็กดเลือกที่วันนี้ จากนั้นก็เลื่อนเลื่อนเลือกเลือกวันที่เราต้องการเช็คเลยค่ะ และยังเช็คสถานที่ที่เคยไป เมืองที่เคยไป และกดที่รูปโลกก็จะเป็นประเทศที่เราเคยไปได้ด้วยนะคะ ซึ่ง แอป Google Maps นี้นอกจากจะเอาไว้ติดตามคนที่เรารักแล้ว วิธีเดียวกันนี้ก็ยังใช้ในการเช็ค Timeline ของตัวเราเองได้ค่ะ อย่างเช่นในกรณีที่ถ้ามีประกาศบอกว่ามีผู้ป่วยติดโควิด -19 ไปที่ไหน แล้วเราก็ไม่แน่ใจว่าเอ๊ะเราไปในที่นั้นในเวลาเดียวกันนั้นหรือเปล่า บางทีเราก็จำไม่ได้ใช่ไหมคะ Google Maps นี้ก็ช่วยในการเช็ค Timeline ของตัวเราเองได้เช่นเดียวกันค่ะ และเรื่องของการเช็ค Timeline นี้ก็ยังมีแอปไทยชนะ ที่หลายคนก็เช็คอินเช็คเอาท์เวลาที่ไปตามที่ต่างๆนะคะ ซึ่งล่าสุดนี้เขาก็เพิ่มฟีเจอร์ให้เราสามารถเช็คประวัติการไปตามที่ต่างๆของเราว่าเราไปเช็คอินที่ไหนบ้างย้อนหลังได้ 14 วันค่ะ แต่จะใช้ฟีเจอร์ใหม่นี้ก็ต้องอัปเดตแอปไทยชนะให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดกันก่อนนะคะ วิธีเปิดฟีเจอร์นี้ก็ง่ายๆเลยค่ะ เข้าไปที่แอปไทยชนะ กดที่ขีด 3 ขีด เลื่อนเปิดฟีเจอร์ แสดงประวัติเช็คอิน เปิดแล้วก็จะสีเขียวค่ะ คราวนี้เวลาเราไปเช็คอินไทยชนะที่ไหน ระบบก็จะบันทึกประวัติการเดินทางไปเรื่อยๆ ดูย้อนหลังได้ 14 วันนะคะ ซึ่งก็จะโชว์สถานที่ที่เราไป โชว์เวลาเช็คอินเช็คเอาท์ด้วยค่ะ แต่ว่าบางที่ก็อาจจะไม่มีป้ายให้เช็คอินไทยชนะ หรือเราเองก็ลืมลงทะเบียน การใช้ Google Maps ในการติดตาม Timeline ของตัวเองก็เป็นวิธีที่เข้าท่าดีเหมือนกันนะคะ หรือว่าลองวิธีนี้ค่ะ เช็คด้วยภาพถ่าย ไปไหนมาไหน หลายๆ คนชอบโพสต์รูปเช็คอิน ข้อมูลการถ่ายภาพเหล่านี้ล่ะค่ะ ช่วยบันทึก Timeline ของเราได้ ซึ่งก็เช็คได้จากทุกโซเชียลเลยนะคะ ทั้ง Facebook Instagram Twitter และโซเชียลอื่นๆ อีกมากมาย เพราะทุกการโพสต์จะมีการบันทึกการเผยแพร่ มีการบันทึกเวลา หรือบางทีเราอาจจะปักหมุดบอกสถานที่ไว้ด้วย แต่วิธีนี้จะแม่นยำเฉพาะกับคนที่ไปถึงแล้วเช็คอินลงรูปทันทีนะคะ ส่วนสายดองภาพวงเล็บแบบเอิญเนี่ยแหละค่ะ ถ่ายรูปวันนี้โพสต์วันหน้า ข้อมูลก็อาจจะคลาดเคลื่อนได้นะคะ ดังนั้นวิธีต่อมาข้อมูลจากภาพถ่ายก็น่าจะแม่นยำกว่าการที่เราไปดูจากรูปที่โพสต์ลงโซเชียลค่ะ เพราะว่าภาพในมือถือระบบจะมีการบันทึกไว้ว่าเราถ่ายภาพภาพนี้วันที่เท่าไหร่ เวลากี่โมง ยิ่งถ้าเราเปิด GPS ไว้ด้วย ก็จะยิ่งบอกตำแหน่งที่เรากดชัตเตอร์ถ่ายภาพนี้เลยค่ะ เปิดแอปเช็คพิกัดเช็ค Timeline กันซะจนคุณแฟนอาจจะเริ่มใจเสีย เราก็มีแบบประเมินสนุกๆน่ารักน่ารักมาปลอบใจให้ลองเล่นขำๆกันดูค่ะ เพราะนี่คือแอปผัวชนะค่ะ เป็นอะไรขำๆนะคะ อย่าคิดมากเราทำขึ้นมาเองค่ะ เพื่อความบันเทิงในครอบครัวและก็โซเชียล เพราะว่าช่วงโควิด -19 เนี่ยเรามีแอปไทยชนะ มีแอปหมอชนะ แล้วก็มีโครงการเราชนะ ในโซเชียลก็เลยมีเสียงเรียกร้องของคุณพ่อบ้านใจกล้ากระซิบมาว่า
ขอแอปผัวชนะบ้างได้ไหมครับ ช่วงเนี้ยแพ้เมียตลอดเลย
เอิญเลยจัดให้ตามคำเรียกร้องค่ะ แอปประเมินความเสี่ยงของคุณสามี ไม่ต้องโหลดหรือติดตั้งอะไรบนมือถือนะคะ แล้วก็ไม่มีการเก็บข้อมูลส่วนตัว เพียงแค่เข้าไปที่เว็บไซต์ ahappenner.com/ ผัวชนะตามที่ขึ้นอยู่นี้เลยนะคะ แล้วก็ไปทำแบบประเมินชิวๆผลที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้ ประเมินความเสี่ยงของคุณสามีแบ่งเป็น4ระดับ ต่ำปานกลางสูงไปจนถึงสูงมากค่ะ ลองเล่นกันดูได้นะคะที่เว็บไซต์ ahappener.com/ผัวชนะค่ะ ส่วนคนโสดก็ไม่ต้องน้อยใจ เพราะเรามีแอปโสดชนะ นี่ก็ทำมาขำๆเพื่อความบันเทิงไม่เก็บข้อมูลส่วนตัวและไม่ต้องโหลดแอปเช่นเดียวกันนะคะ คนโสดลุยทำแบบประเมินดูค่ะ ลองเช็คซิว่ามีโอกาสพ้นโซนโสดแค่ไหน แบ่งเป็น4ระดับเช่นเดิม พร้อมแคปชั่นอธิบายความโสดของแต่ละโซน ใครโสด ใครเหงา อยากรู้ว่าตัวเองโสดโซนไหน ลองเล่นดูได้นะคะ ที่เว็บไซต์ it24hrs.com/singlewins ตามที่ขึ้นอยู่นี้เลยค่ะ แอปโสดชนะ เจ้าของเดียวกันกับแอปผัวชนะ โดยทีมงานเราเองค่ะ ทีมงานเราก็ฝากไว้ให้เล่นดูขำๆคลายเครียดนะคะ ขอย้ำว่าเพื่อความบันเทิงเท่านั้นค่ะ อย่าลืมกดติดตาม subscribe กดกระดิ่งไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ กดเลยกดเลย กดเถิดนะ